Song Award ครับ
อืม
เป็นเพลงยอดนิยมครับ
อืม
อื้อหือ
กับเพลงอะไรคะเพลง
นี่ทำงานโฆษณากันมาก่อนปะเนี่ย หืม
เพลงยอดนิยมเพลงอะไรคะ
เพลงจำนนครับ ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตที่มีชื่อตัวเองลงไปในชื่อเพลงด้วยอะไรเงี้ยใช่
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเรารางวัลนี้
มันมีคุณค่าแหละครับ ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เราได้รับ รางวัลที่เกิดกับชิ้นงานนะครับเพราะว่าเราก็จะได้มีโอกาสพูดในเรื่องของ การทำงานเบื้องหลังที่มันออกมาอะไรเงี้ยคือชิ้นงานมันน่าสนใจมาก
เป็นไงบ้างคะเราได้รับรางวัลมากขึ้นความกดดันเรามากขึ้นไหมคะ
อ๋อไม่มองเรื่องความกดดันครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคือเต็มที่เหมือนเดิม แต่ว่าถามว่าพอได้รับรางวัลบ่อยๆเป็นยังไงสำหรับผมก็คือผมดีใจทุกครั้งยังคงแบบดีใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบวัสดุชิ้นหนึ่งที่ทำมาแต่มันก็ไม่ใช่วัสดุที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนอ่ะ มันให้ใครสักคนให้งานชิ้นหนึ่งสักงานหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแน่ๆกับทั้งผมกับทีมงานเบื้องหลังที่ทำอาชีพนี้ แล้วสามารถเลี้ยงดูแลคนของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องขอบคุณพี่แอมอัจฉริยาเลยครับ คือผมไม่มีความมั่นใจในการเอาชื่อตัวเองไปเป็นชื่อเพลงอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าพี่แอมมาพูดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็พี่แอมเชื่อมั่นกับมันมาก ตัวผมก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย จากที่ตอนแรกเราคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ย เออนนท์ธนนท์มีเพลงจำนนสักเพลงไหมแบบอยากให้จำนนได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เลยว่า เอ๊ะมันจะแปลกๆหรือเปล่า มันจะ cringe หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่การว่าก็อย่างวันนี้ที่เรามารับรางวัลเนี่ย ตอนนี้เพลงอะครับเพิ่งปล่อยไปเนาะ ก็ยังไม่นานมากอะก็แตะเข้าไปที่ 40 ล้านวิวครับ วันนี้เลยซึ่งก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับ ทั้งคนฟังคนดูทุกคนเลยที่ดูทั้ง MV แล้วก็ Music Streaming อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับดีใจครับ ทีมงานทุกคนตั้งใจมากจริงๆ
นี่คืออวดหรือเปล่าเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อย 40 ล้านวิว
อวดครับ
อาจจะขิง
เพราะว่าชีวิตไม่ได้มีอะไรให้อวดมากมายครับ
ยอมรับเลยใช่ไหมยอมรับเลย
ใช่เพราะชีวิตผมก็อยู่ปกติครับ
แต่
แต่ว่า
จริงๆนนท์น่าจะชินนะคะ เพราะว่าจริง ๆ เพลงคุณก็คือแบบ
ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ผมว่า ก็อย่างที่บอกไปแหละว่ารางวัลมันก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นแท่งพลาสติกเนาะหรือเป็นแท่งแก้วหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะ มันให้ใครสักคนคนสักกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วอย่างในฝั่งของเพลงครับปีหนึ่งเรามีเพลงออกมาแบบเป็นพันๆเพลง มากสุดนี่คือ 5,000 เพลงต่อปีอะไรเงี้ยเราติดแค่นอมินีนี่มันก็เป็นตัวอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วอะแล้วการได้รับรางวัลมาเป็นรูปลักษณ์อักษรขนาดนี้เป็นหลักฐานขนาดนี้มันก็ผมว่าทีมงานทุกคนอ่ะเวลาเห็นรางวัลอ่ะเขาก็น่าจะชื่นใจก็อยากให้คนเบื้องหลังทุกคนมีกำลังใจกับการผลิตชิ้นงานอะไรเงี้ย
แต่หมายถึงว่าเพลงคุณก็คือแบบว่าเป็นเพลงฮิตที่แบบว่า
โอ้ยไม่หรอกเพลงดีก็เรื่องนึงแต่เพลงดีไม่มีคนฟังก็เยอะ
อุ้ย10 ล้านวิว
เพราะนั้นเราแค่โชคดีที่แบบว่าเพลงเรามีคนฟัง ก็ต้องขอบคุณคนฟังแหละครับ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเลือกเพลงได้เยอะมากในยุคทุกวันนี้คนสามารถเลือกเพลงที่อยากฟังได้ มันไม่มีอินดี้หรือ genre ที่มันชัดเจนอ่ะทุกคนแค่อยากฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟัง การที่เราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากฟังอ่ะโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นล้านสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วครับใช่
แต่ว่าหลายคนก็คือเหมือน ว่า พอคุณนนท์ปล่อยเพลงมา ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเพลงนนท์ต้องเป็นเพลงฮิตต้องเป็นเพลงดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ในฐานะของการเป็นศิลปิน
ไม่หรอกครับ อยากให้มองว่ามันต้องเป็นเพลงดี เพราะเราทำงานกันแบบไม่ช่วยเลย เราทำงานกันแบบแม้แต่ไอเดียมันเกิดในระยะเวลาที่มันเหลือน้อยอ่ะเราก็ไม่ช่วยเราก็ไม่สุกเอาเผากิน เพราะเรารู้สึกว่า4 นาทีที่ได้ฟังต้องเป็น4 นาทีที่ คนฟังเสียเวลามาแล้วรู้สึกว่าได้ฟังอะไรที่คุ้มค่า กับหูเขากับความรู้สึกเขากับสิ่งที่เขานึกถึงเวลาที่ฟังเพลงใดสักเพลงหนึ่งของเราอะไรเงี้ย
แต่คือถ้าใครจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตก็
โอ้ยไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ ไม่มีเจ้าพ่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีดูดดวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น หลักๆก็คือแค่เชื่อมั่นในคนทำงานอ่ะ ผมเชื่อแค่นั้นเลยใช่
พี่นนท์เป็นไอดอลของหลายใครหลายคน
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ร่วมโต๊ะกับคนที่แบบเคยบอกชอบเราทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย เราก็ประหม่าครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยชอบตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากคือส่วนในการได้มาเจออย่างนี้คือการได้มาเจอคนในวงการบันเทิง หลาย ๆ ชิ้นงานเนาะหลาย ๆ สาขาที่ไม่ใช่แค่ฝั่งดนตรีอะแต่ว่าเป็นฝั่งของการแสดงหรือเบื้องหลังด้านอื่น ๆ หรือว่าด้านของ content creator อะไรเงี้ยเจอพี่เหว่งพี่เติร์ดเจออะไรเงี้ยได้มันได้ เปิดกว้างอัปเดตกันอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือแบบคุณเป็นไอดอลของหลายคนมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
อย่างวันงานวันนี้ก็น่าจะครึ่งละ
ขอบคุณมากครับ ก็ไม่รู้จะยังไงก็กดดันนะฮะก็ แต่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
แต่คุณน่าจะชินนะแบบเวลาแบบ
ก็ไม่มันแปลกๆอะเนาะมันแปลกๆเหมือนกันเออเขาชอบเราแต่เราก็รู้สึกขอบคุณนะ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตเราอยากดำเนินอย่างนี้แหละ ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไร ไม่ได้อยากแบบว่า เอออยากดีขึ้นเพื่อให้เขาชอบอะไรเงี้ยเราเพราะเราชอบตัวเองอยู่แล้วนะตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ค่าตัวเยอะมากพี่นนท์
ก็ balance ขึ้นเยอะครับ เพราะว่าก็ต้องมีในส่วนของการแบบอยู่กับครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยผมทำงานมาหนักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าณปัจจุบันตอนนี้คือ เรายังคงทำงานตอนนี้ก็คือคนฟังเท่านั้นเลย คนฟังเท่านั้นเลยเพราะลำพังตัวผมเนี่ย แค่ได้ทำเพลงเนี่ยผมก็มีความสุขแล้ว แต่การได้ออกไปเล่นนี่คือการได้ไปเจอคนดูคนฟังจริง ๆ ว่าคนฟังเราเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเวลาที่ได้ยินเขาร้องเพลงเรากลับมา มันดีมากครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานทุกวันนี้ก็คือ balance มันให้ดีทั้งในเรื่องของชีวิตแล้วก็การทำงานอะไรเงี้ย
มีเวลาพักผ่อนไปท่องเที่ยวแล้วพี่นนท์เนาะ
มีครับ แต่ว่าก็ในส่วนของชิ้นงานก็จะมาทำเบื้องหลังมากขึ้น มาแบบว่าดูในส่วนอื่นๆ ลงมือเข้าไปทำเองมากขึ้นไปอีก แล้วก็ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับ ในทุกๆชิ้นงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบปีหนึ่งทัวร์แบบ500-800งานเหมือนปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
เรามีแบบ passion บ้างไหม
ฮะ
หมด passion แล้วเราอยู่
ผม passion ดนตรีผมมีตลอดเลย คือหลาย ๆ คนเข้าใจว่าตอนที่เราแบบเราจะเบรกงานไปเข้าใจว่าเราหมด passion คือเราไม่ได้หมดเลยอะเรายังมี passion การทำงานเพียงแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะไป balance ชีวิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันมี passion มาก ๆ เราก็จะทำสิ่งนั้นมาก ๆ เหมือนคนชอบกินอะไรมากก็จะกิน 7 วันใช่ไหมซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่อะการทำน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ แค่แบบบางทีมันมีหลาย ๆ สิ่งที่มันจำเป็นต้องทำตัวผมก็โตขึ้นแหละครับ เราเจอพี่ๆสื่อมาตั้งแต่ผม 15 16เงี้ย ตอนนี้ก็
แก่แล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ก็
เด็กมากเหมือน
นนท์28 แล้วนะ
อุ้ย
นนท์ไม่แก่พี่อยากแก่
12 ปีนี่นนท์เจอใช่ไหมตั้งแต่เด็กเลย
เราไม่ถูกกัน
ตั้งแต่นนท์เด็กกันเลยแล้ว เพราะนั้นก็ เรียกได้ว่ามันก็โมเมนตัมของชีวิตมันเปลี่ยนครับมันเปลี่ยนแล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือการที่แฟนๆโตไปกับเราอ่ะ ใช่ไม่ต้องนับนิ้ว <laughs> เธอนับไปเธอก็รู้สึกแย่เธอจะนับทำไม
นนท์อยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากแหละครับ คือมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ทั่วไปมากนะ แต่ว่ามันไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณ เพราะว่าคนเราทำดีบางทีร้อยหนเขาไม่ชอบก็มีเยอะ เราทำดีที่สุดเท่านี้แล้ว เขาชอบเราอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้ว เขาไม่ได้ชอบแป๊บๆกันด้วยนะ คือผมอยู่มา 12 ปีอย่างเงี้ย บางคนยังได้เห็นตั้งแต่วันแรกเลยครับ แต่เพียงแต่วันนี้เขาแบบมีลูกแล้ว วันนี้เขาแบบ เรียนจบแล้ว แต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนแบบเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอกันน้องเพิ่งแบบเริ่มเรียนมหาลัยหรือเริ่มเข้ามหาลัยแล้วเพิ่งจะได้มาเจอเราตาม festival หรือคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าระหว่างทางมันสำคัญอะไรเงี้ยจากที่ตอนเด็กรู้สึกว่าเราต้องทำเพลงทำเพลงทุกวันนี้จะต้องมานั่งนึกว่ามีเวลาเล่นแค่ 40 นาทีเราต้องตัดเพลงไหนออกอะไรเงี้ยมันก็ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่เติบโตไปด้วยกันแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้คือก็ยังคงทำงานตรงนี้แหละเหมือนเดิมแล้วก็ยึดแฟนๆเป็นหลักแล้วกันในการทำงาน
แฟมอ่ะเป็นด้อมที่ทุกคนสูงเราถือบอลแบบน่ารักอะไร
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ พวกเขาน่ารักกันอยู่แล้ว พวกเขาดูแลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ